จดหมายเหตุกรุงศรี ที่อาคารทรงไทยประยุกต์2ชั้นในมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร คือพิพิธภัณฑ์เมืองสกลนคร แหล่งเรียนรู้ให้เราเข้าถึงรากเหง้าความเป็นมาของเมืองสกลนคร ผ่านโบราณวัตถุชิ้นสำคัญ อย่างเช่น หลวงพ่อพระองค์แสน พระบางเมืองสกล รวมถึงเทวรูปพระอิศวรครับ มาชมส่วนจัดแสดงแรกกันครับ ที่เป็นการเล่าเรื่องผู้คนบนแผ่นดินสกลนคร จากหลักฐานศิลปะถ้ำภูมิสันฐาน และหลักฐานทางธรณีวิทยา มหายุคมีโซโซอิก ต่อด้วยส่วนที่ 2 ว่าด้วยหลักฐานทางประวัติศาสตร์โบราณคดี และสุดท้ายส่วนที่ 3 ว่าด้วยพัฒนาการเมืองสกลนคร ตั้งแต่ปี 2318 จนถึงปัจจุบัน รวมถึงความเป็นมาของกลุ่มชาติพันธุ์ ตอนหน้าเที่ยวชุมชนคริสตังที่ใหญ่ที่สุดของภาคอีสานครับ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย